น้องบาสชอบแมวไหม
ไม่อะชอบหนูมากกว่า
พี่ไม่ชอบหนูแต่พี่อยากกินหนูเฮ้ย
เฮ้ย
ชอบเสียงแบบว่ามันเหมือนเด็กเด็กข้างเบาะที่พี่ไปเล่นร้านเกมแบบพี่ครับขอเล่นหน่อยขอเกมหนึ่งครับพี่
อ้าวเดี๋ยวนี้พี่ฝนมาเล่นแผนที่นี้แล้วเหรอ
อืเล่นทุกแผนที่เลยอะแต่แบบว่าแผนที่หลักมันเบื่อๆก็เปลี่ยน
เลย
มันพี่ฟาร์มฟรีอยู่จัง
พี่ช่วยหนูก่อน
ไม่ลงกันมาแล้วมั้งวันเนี้ยข้างบนน่ะ <laughs> สนุก
ไปแล้วอยู่สบายแล้วข้างบนอะ
เออ ค่อยลงมาแบบน่ะเหลือ10 คนสุดท้ายก็ได้นะ
หนูขอโทษหนูช่วยไม่ทัน
แสงโจรขยัน drop จังครับเนี่ยเดี๋ยวก็ตบ
ซื้อใหม่เลยซื้อใหม่เลย
<laughs> drop ตลอดคือเล่นเกมแรกก็คือ drop แล้วอะต้องซื้อพัดลมมาติด
มันแบบว่า
หลังโทรศัพท์ปะ
สู้ความน่ารักของลูกบาสไม่ไหวนะ
ว้า ความจริงก็พูดเล่นนะยะ <laughs> อะไรอะถามอะไรก่อนคือแบบที่พูดไปเมื่อกี้คือแบบ
เดี๋ยวพี่ฝนแกล้งว่าพี่บาส
แกล้งพูดใช่ปะ
โดนแกล้งเลยอันเนี้ยโดนแกล้งเลย
อะไรก็ไปแกล้งอะไรน้อง
เฮ้ยตรงเขามีว่ะ
ซ้อนเลยซ้อนเลย ฟาร์มแป๊บเดี๋ยวไปซ้อน
มันปาระเบิดอยู่อะไรครับเนี่ยฮัลโหลถามจริงเหอะ
ในเมือง
คมเกิน
<coughs>
ลูกบาสต้องแบบว่า เครื่องมันร้อนเหรอ
ใช่
เห็นปะ
Watch out!
ตัวหนึ่ง
iPhone 13 Pro Max ไปเลยลูกบาสเร็ว
นี่ไงก็ Pro Max แล้วเนี่ย
จริงเหรอยัง drop อีกเหรอ
ใช่มันร้อนเร็วมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าใช้90 FPS อะ
ลูกบาสปรับภาพยังไงเหรอ
ก็ดีไงภาพต่ำสุดแล้วก็ frame rate สูงสุด อุ้ยไอ้เหี้ยมีตรงนี้ด้วยไม่เห็น
前方に敵がいるよ。
ไม่เห็นละ
ตอนแรกไม่เห็นเหมือนกันโคตรเงียบเลย
ลูกบาสชอบแมวไหม
ไม่อะชอบหนูมากกว่า เฮ้ยคิมิโนโตะ ฮัลโหลอะไรครับเนี่ย
พี่ไม่ชอบหนูแต่พี่อยากกินหนูเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เริ่มไม่ดีแล้วอันนี้
แต่ไม่เคยกินหนู
มักหนูเทาบ่
ครับหนู
ลืมมันไปซะ
เป็นหนูมีอายุนิดหน่อย
ตลกมากปะ ตลกมากปะ
เออตลกมากป่ะ
ก็หาอยู่ก็หาอยู่นะก็หา
นี่ไม่ใช่ของเล่นนะคะคุณ นี่มันของอร่อย
เอ้ย
โอ
นั่น
้ โอ้ยตายแล้ว
วงกันหนีกูจัง
ย่าง
โคตรเอาโคตรกด FC ครับ FC ครับ LFF FC ครับ
FC ขา FC ขา
FC ครับใครจะไหวครับเนี่ยเก่งขนาดนี้ใครจะไหวครับเนี่ยถามจริงเขาเห็นชื่อเขาออกจาก
FC ขา ไหว
Marked a
เกมแล้ว
ไหวไหวไหวกับลูกบาสอะไหวทั้ง
location.
เขาเห็นชื่อเขาก็อะไรอะฮัลโหลฮัลโหลอะไรอะ
คืนยังไหว
อะไรอะ
อะไรอะ
อะไรนะ
เสียงเปลี่ยนเลยอะ
อะไรอะ
เสียงที่เปลี่ยนของแท้
อะไรอะ
อะไรอะ
<laughs>
เสียงที่เปลี่ยนของแท้เลยอะ
อะไรโกดฮัลโหลฮัลโหลอะไรกับผมฮะ
โคตรปลอม
เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายให้นะครับเดี๋ยวผมอ้อมขวาให้นะครับพี่ LFF พี่ฝนครับ
ลง airdrop เลยครับ
ทำไมกูมองคนไม่ค่อยได้เห็นเลยวะไอ้เหี้ย
บนหลังคามีตัวนึงค่ะ
Watch out!
ก็หนูเถ่าอะเนาะ
ฝั่งนู้นอะ
อ้าวเฮ้ย <laughs> เอ๊ะอ้าวเฮ้ย หนูเท่าดูหมายถึงพี่ฝนไม่ได้หมายถึงตัวเอง <laughs> กูไม่เล่นอะไรเหี้ยวน่าขำดีกว่า
หนูเทาก็มีหัวใจนะ
โอ้ยใจโลกูสั่นนี่ใจโลสั่น หลังไอ้ดำเนาะ ว้า
นึกว่ามีแต่พุงที่ตึงฝีมือก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าลูกบาส
ฮะฮะ
โหบูบี้จัดอะบูบี้เลย
ฮะ ฮะ ไม่เคยเปิดพุงให้ดูเลยนะอะไรอะพุงเขาเห
เฮ้ย
ใช่หรือ
รอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปล่า ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เอาละเอาละ
ในโทรศัพท์กูมีประมาณ200กว่ารูป
เดี๋ยวผิดรูปผิดคนหรือเปล่า อุ้ยไอ้เหี้ยหลังเขามีว่ะ ทั้งหลังทั้งหน้าเขาโดนตุ๋ย เขาโดนตุ๋ย แล้วผมโดนตุ๋ยครับพี่
โอ้ ย
เอาพี่โดนไหนกันนะเขาไม่ได้ตามอ่ะ
ตายแล้วก็ฉุย
แล้วก็หมดตีแล้วก็ไม่ได้เล่น
แล้วก็หมดตี้แล้วก็หัวร้อนแล้วก็ด่ากัน
ตรงเขามีว่ะ โอ้เรียบร้อยกูแตกกูขึ้นมาทำไมก่อนครับกูขึ้นมาทำไมครับน่ะฮะ
สวยเลยค่ะ
สวยอยู่แล้วค่ะพี่ฝน
โอเคค่ะรู้เยอะแล้วลูกบาสสวยอะ
ครับครับ ขำแหละ
ไปแล้วพบเจอกันข้างล่าง1 นาทีกูนั่งเองแน่ๆเลย <laughs>
อ่อมมันก็คืออ่อม
อ่อมมันก็
<laughs>
อะไรคืออ่อม
อาหารเหนือ อาหารเหนือไง
ไม่เกี่ยวยังไงกับเรื่องนี้อะ
<laughs>
อยู่ที่ก็พูดถึงอ่อม
Marked a location.
ช่างมันเถอะพี่ลืมมันไปซะ
โอเคโอเคโอเค
อะไรมันไม่สำคัญอยู่แล้วไง
ก็รู้ตัวดีอันเนี้ย
ก็รู้อยู่แล้วรู้ตั้งนานแล้ว
พี่สตรีมมากี่ปีแล้วหรอครับ
แล้วกูเดินเพลินเกินไอ้เหี้ย
เครื่องเสียวะพี่
I'm recalling a teammate.
ชิบหายละ แตกเขาว่าเขาแตก
ตรงนี้ครับ ขึ้นตรงนี้ได้นี่กล้วยทอดมากล้วยทอดกล้วยทอด
Watch out!
เขาวิ่งมาชุบได้ป่าวะ
โหระเบิดสองลูกโอ้โห
มาแล้วมาแล้วรถมา
จัดโฟกสวยจัด
หมดต้องสาม
น้องสามเลยนี่
ตัวนึงเจ็บอยู่
สู้สู้ สู้ สวย
บ้ามา
โอ้ โฟก
อยู่ตรงไหนวะ
โอ้ ไอ้โฟกไม่โดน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 
มันอยู่ตรงไหนวะ
ที่โลก
ไม่รู้
ลำบาก
คนเยอะมากคือคนมันเยอะมากเลยรู้ปะ
ทำไมมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวกดน้องทำไมกดน้องทำไม
เป็นจักรยานไอ้โฟกจักรยานกูเอาชิบหายโฟกขาวดิ ป้อนกูเหรอ เพื่อจักรยานกูไป
อะไรกันวะน่ะถามจริงเหอะ ยังไงกูว่าแล้ว มันรออยู่นอกวงอะไม่เหลือเชื่อปะ
ไม่เชื่อแต่ต้องเชื่อแล้วนะพี่
ที่รอดวะ
ผมแบบ
โอ้อะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ยตายขวัญไฟตัวเองกู ไอ้เหี้ย กูถามจริงอะ
ไม่ พี่มันช่วยลูกบาสยังไงวะลูกบาสพี่มันช่วยไม่ได้มัน
แล้วกูตายไฟตัวเอง โอ้ยเป็นแม่คนบัดซบ
ถึงเวลาใจที่สอง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมตุยเลย
ตอนนี้เอาจริงแค่นั้นแหละ
เอาจริงทุกรอบตายทุกรอบ
<laughs> ไม่ต้อง เอาเฮ้ย พี่ก็ขำแรงเกินบางทีอะ
Weapon.
เอาแล้วหัวติดดิน โอ้กูตายหัวลากล่วงไปซะ โอ้ชีวิต ดูหัวเขาลากลงมาข้างล่างแล้ว
พี่ฝนไปทำอะไรข้างล่าง
ตาย
มันมีคนทิ้งผมไปแล้ว
แล้วเขา
ไม่นะ
โอ้โหปืนก็ไม่มีคืออะไรอ่ะเขาบั๊กปะเนี่ยเขาบั๊กไม่เห็นปืนปะเนี่ย อ้าว ฮัลโหล บั๊กในบั๊กกูถามจริงดูเขาดิ ดูตัวเขาดิ
โอ้
ดูเขามาโผล่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย วิแล้วมีคนไอ้เหี้ยมีปืน
มี คนทิ้งผมแบบ อยู่ๆก็หายแบบ หายไป
พี่ลืมเปิดไมค์ขอโทษ
<laughs> ผม
โอ้โหกูพูดคนเดียวตั้งนานไอ้โฟก
ว่า ไปเที่ยว
อย่างนี้แหละแก่แล้วก็เงี้ยหลงหลงลืมลืมฮะ
เอาจริงอันนี้จริงผมไม่เถียงเลย
<laughs> อุ้ยหยอกครับหยอกครับ ใครกล้าว่าพี่ฝนได้อะ
เอาลูกบาสมา
<laughs>
ให้พูดไหมให้พูดไหมว่าใครกล้าให้พูดไหมให้เอ่ยชื่อไหมเอ่ยชื่อเพจเลยไหม
เอ้ย อะไร อะ อะไรนะครับอะไรนะอะไรนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยดีแล้ว
หูตึงเหรอแก่แล้วหูตึงเหรอเนี่ย
ครับ แบบยอมหมดอะพี่ฝนจะว่าอะไรก็ยอมหมดอะ
เกินดูพูดเข้าตายแล้วตายแล้ว
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน กดร้องจบเพลงแล้วเดี๋ยวแบบศิลปินเขาจะขายไม่ออกอะเออแบบยูทูบอะไรเงี้ย <laughs> ขำอะไรอะพี่เอ้ยเกินเบอร์เนี่ย
ชอบเสียงแบบว่ามันเหมือนเด็กข้างเบาะที่ไปเล่นร้านเกมแบบพี่ครับขอเล่นขอเกมหนึ่งครับพี่
<laughs> อะไรอ่ะบูลลี่นะนี่
พี่บอกตรงนี้เลยครับพี่อย่างเงี้ย
<laughs>
เด็กร้านเกม
เออเด็กเกาะบ่อ
พี่ก็บอก มาเลยคอจะแตกอะ ลูกบาสโหด ยิงอยู่คนเดียว
บอดมุ้ย
พี่ไม้เงียบเกินว่ะพี่ไม้เงียบเกิน
จริง
สื่อสารไม่คอทีม
จริง
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาก็ไม่ค่อยถนัดนะคอทีมอะถนัดแต่วิดีโอคอล
วิดีโอคอลไปทำอะไรหรอ
<laughs> ฮะ คุยไงคุยไงเออไม่เคยไงพี่ฝนไม่เคยเหรอคะไม่เคยวิดีโอคอลเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคเคยแต่คออย่างอื่นดิไม่เคยวิดีโอคอล
ครับ คอ คอยังไงหรอ คอยังไงหรอ
อยากจะเอาศอกแบบ
เอ้ย
<laughs>
จุ่มเข้าไปที่
ถูกต้องฟังก์ชันใหม่
เว้ยไอ้เหี้ยแล้วต้องเขามีคนมาไอ้สัตว์
เอาละครับพวกไปต่อ
ไอ้เหี้ย เวอร์ เก่งเกินปุยมุ้ยนี่โอ้ใจเย็นครับไอ้เหี้ย อีกตีนึงมาอีกตีนึงมา
เก่งเกินปุยมุ้ย
อีกตีนึงมาช่วยผมด้วยค่ะพี่ชัย ช่วยผมด้วย
เกินปุย เอ้ยผม
โอ๊ย พี่ช่วยผมด้วย
รู้สึกช้าๆว่ะรู้สึกไม่อยากเดินแล้วว่ะเออเหนื่อยว่ะ
พี่
ไม่อยากไปชุบ
ผม
แบบตายไปซะ
ไปนอนแล้วนะพี่
Don't give up. Your teammates can still recall you.
พี่ไปแก้แค้นให้หน่อยเลยต้องศพเขาว่าไปแก้แค้นเร็วไปฆ่ามัน
เกินปุย
อุ้ย
พี่คะพี่
มุ้ย
อุ้ยผมอยาก
ไปฆ่ามันพี่ไปฆ่ามันแบบผมขึ้นแล้วพี่ไปฆ่ามัน
มึงเงียบดิไอเด็กหลังเบาะโอ้โห ไอ้โคตรตัดได้
I'm recalling a teammate.
ไอ พี่ใจเย็นนี่ผมเองพี่จำไม่ได้เหรอพี่เกินไปเปล่า
Thanks.
นี่ผมเองไงพี่ลืมไปแล้วเหรอ
มันหนีแล้ว มันหนีไปแล้ว
พี่ ไปฆ่ามัน และปอดมาซะเลยทุกงานไอ้เหี้ยขอโทษครับ ทุกงานเด้แม่งเอ้ย กูอยากได้แอบเชียว อะ
Watch out!
โหหลังกูทุกรอบ เฮ้ยใจเย็นครับพี่ชัย
ตอนโดนยิงเห็นร้อง
พี่ช่วยผมด้วย เฮ้ยมีคนโดดข้างหน้า
前方に敵がいるよ。
มีคนโดนชุบ
โฟกไปช่วยเด็กเป็ดนี่ที่มันพูดมากอย่างวะไปดิ โอ้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านครับพี่
บอกกูเนี่ย ชั่วโมงก็ 10 บาทก็ไม่เล่น
อยู่ในบ้านครับพี่
前方に敵がいるよ。
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหน
เจอยังพี่เห็นยัง พี่เห็นแล้วนะ
Watch out!
ใช่รู้สึกล้าง
Watch out!
โอ้โหลามกจังวะ
อุ้ยพี่มันเห็นผม
เกินปุยมุ้ย
โคตรขำเลยอะ
ฮัลโหลมีคนช่วยหน่อย
เวอร์
ทางปะ
ไปทางพี่
เฮ้ย ไอ้โฟก
ไม่ผมไม่จะไป
ไม่ไปหาเลยมึงเก็บอยู่กับกูสองคนไอ้โฟก โกหกนะเป็นเด็กโกหกนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ใส่พี่ลูกบาสมาเยอะนะ
อ้าวเฮ้ย
ติดจากพี่ฝนล้วน
เดี๋ยว ผมทำอะไรผิด เฮ้ยนั่นไงตรงนี้พี่
前方に敵がいるよ。
ชั ยคะตรงนั้นครับพี่มันมีสไนด์ด้วยพี่ ผมโดนยิง พี่ช่วยผมด้วย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ชุบได้นะตรงแต่ว่าระวังฝั่งนู้น
ตายปะโฟก
วงแม่งมาต้องรีบไปก่อนแล้วกันนะ
รัน รัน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 
โอ้โหกูถามจริง
รอดรอดรอด
โอ้โหเตก
อ้าว มัน อะไรดี อะไรวะเนี่ย ไป พี่ลูกพุทธจะตายอย่าปล่อยให้พี่ลูกพุทธตาย
เอาลูกออกน้องทำไมก่อนนะเหรอ
แบบ
พวกเป็นไรภาษาเทพเหรอ
เฮ้ย ใช่
อยู่กับพี่ฝนมากอย่างเงี้ย ดูดิเริ่มไม่ค่อยพูดภาษาคนแล้วงงนั่นเอง
พี่มีอัมพี่ยิงมันเลยพี่มีอัม
มึงอยากโดนด่าพวกหรือยังไงฮะ มันนัวกันจัดเลยตรงนู้นน่ะในหมู่บ้าน
ทำไมจนขนาดนี้วะเนี่ยของ
เพราะว่าอยู่บ้านไหน
มุมนี้ ตอนแรกผมเห็นล่าสุดบ้านนี้นะ
บ้านเราเลยนะ
ใช่ไงตอนแรกมันอยู่แต่เห็นตัวเดียวมีอีกตัว
มันลงมาแล้วพี่ยิงตายแล้ว
อ้าวเหรออ้าวมีอีกสองตัว
เออเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินไปชิดละ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ โอ้โหกูแจ็คพอตทุกรอบ
โอ้โหพี่มานั่งอยู่นี่เลย
โอ้โหแล้วนั่งโคตรนิ่ง เขาเห็นไมค์เดินมาแล้วเมื่อกี้เขาก็ดูก็ไม่มี อะไรครับเนี่ย
คามิคาเซ่
กูแม่งแจ็คพอตอีกแล้วอะไรก็กูอะไรก็กู